อีกมาตรการหนึ่งอย่างเช่นประมงลงทะเลกันบ้างเป็นมาตรการใด
ค่ะ ยอดการส่งออกของสินค้าประมงในไทยเพิ่มขึ้นนะคะ ประเทศไทยค่ะ ได้รับความชื่นชมจากนานาชาติค่ะ สามารถแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย ส่งผลให้ยอดการส่งออกสินค้าประมงในปีที่แล้ว สร้างมูลค่าสูงกว่า สองแสนล้านบาทค่ะ รัฐบาลไทยได้แก้ไขปัญหาการประมงผิดกฎหมายมาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้การจัดระดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยดีขึ้น รวมถึงการแก้ไขปัญหาการประมง โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือว่า ไอ ยู ยู Fishing ได้รับการยอมรับจากนานาชาติค่ะ และที่สำคัญประเทศคู่ค้าให้ความสำคัญกับการทำประมงถูกกฎหมาย จนส่งผลให้การส่งออกสินค้าประมงของไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาค่ะ ซึ่งเป็นห้วงเวลาหลังการแก้ไขปัญหา ไอ ยู ยู โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา การส่งออกมีมูลค่าสูงกว่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการกำหนดการบริหารจัดการ หก ด้านหลักด้วยกันเพื่อแก้ปัญหาประมงที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นการปรับกฎหมายให้สอดคล้องกับพันธสัญญาระหว่างประเทศการออกใบอนุญาตให้แก่เรือประมงสอดคล้องกับทรัพยากรประมงที่มีอยู่การคุ้มครองแรงงานภาคการประมงโดยจัดทำหนังสือคนประจำเรือให้มั่นใจได้ว่าแรงงานที่อยู่ในภาคการประมงเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายปัจจุบันครับมีเรือประมงพื้นบ้านที่มาขึ้นทะเบียนรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า ลำข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำเรือประมงพื้นบ้านเข้าสู่ระบบให้สามารถดำเนินการตามมาตรการติดตามควบคุมเฝ้าระวังในการทำประมงได้เพื่อประโยชน์แก่ชาวประมงในการรับความช่วยเหลือจากทางภาครัฐ